นี้ครับ ผมได้ไปเจอเจ้าโปรแกรมที่ชื่อว่า Jarvis เป็นโปรแกรมแฮ็กเกมสล็อตที่มีความเสถียรมากแล้วก็แม่นยำมาก ผมเลยถือโอกาสนำมาทำเป็นคลิปแรกให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับ โดยวันนี้ครับ ผมได้นำมาเล่นกับเกม Sugar Bonanza ซึ่งเป็นเกมที่เก่ามากละ เติมไปที่ ห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ bet สัก แปดสิบ ไปเลยอะ วัดใจ bet แปดสิบ ไปเลยครับ เป็นการวัดตัวสูตรว่ามันแม่นจริงไหมอ่า วิธีการใช้หรือการสังเกตก็ง่ายมากครับเพื่อนๆ ลองดูตรงเปอร์เซ็นต์ตรงกลางครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้เจ้าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะบอกโอกาส ว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยตามเปอร์เซ็นต์ของมัน เปอร์เซ็นต์มากก็มีโอกาสได้มาก เปอร์เซ็นต์น้อยก็มีโอกาสได้น้อย และตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะ reset ไปเรื่อยๆครับ โดยมีเวลาทางด้านขวาครับ ที่มันนับถอยหลังอยู่ พอมันครบปุ๊บ ตัวเปอร์เซ็นต์มันก็จะเปลี่ยนขึ้นไป เป็นเปอร์เซ็นต์อื่นนั่นเองครับ อ่า ดูซิ ตอนนี้ไปที่ แปดสิบ อ่า นี่ scatter มาพอดีครับ สี่ตัว ฟรีสปินต้องมาครับรอบนี้ นี่มา สิบ อัน โอเค reset ปุ๊บ ไปที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ตาต่อไปต้องมาครับ ต้องเข้าแน่ๆ อ่า นี่ เฮ้ย แม่น แม่นสัตว์ <laughs> โอเค หกสิบสี่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ได้แบบกรุบกริบ อืม ก็เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยฮะ ผมรู้สึกว่ามันใช้ง่าย กว่าโปรแกรมอื่นๆที่เราเคยเห็นมาอีกนะ อย่างไอ้โปรแกรมอื่นๆเนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่า มันเล่นได้แค่เฉพาะเกมที่มันบอกเท่านั้นถูกไหมฮะ เกมนี้เปอร์เซ็นต์เท่านี้รีบไปเล่นเลยอ่ะ สมมติ อ่ะ นี่ โอ้ย โอ้โห ได้ทุนคืนแล้วครับทุกคน <laughs> ไปที่ สองพัน สามพัน ว่ะ ตอนนี้เรามี สามพันหนึ่ง แล้วครับ ทุกคนรอดแล้ว โอเค ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ มาแล้ว อย่างนี้ได้แน่นอนครับ scatter ตัวมา นี่ แม่นจริงครับทุกคน โอ้ โอเค อย่างนี้ฟรีสปินครับ for sure ปุ้ง อ่า โอเค เห็นไหม เนี่ยมันแม่นจริงอยู่นะ คืออย่างไอ้สูตรเก่าๆอย่างเงี้ย มัน fix เกมอะว่าแบบเกมนี้เล่นตอนนี้มันได้อะไรเงี้ย ในขณะที่จริงๆแล้วเราก็อยากเล่นเกมที่เราถนัดอะถูกไหมอืม ไปครับต่อเนื่อง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อ้าว ได้ โห นะ ไปถึงที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ครับ ที่ สองพันสี่ หืม นี่ชนะมา หกพัน แล้วนะ เบ็ดมีเริ่มแค่ ห้าร้อย เองนะเนี่ย นี่ฮะ ก็ได้แบบกรุบกริบไม่ได้บ้าง <laughs> ถ้าเปอร์เซ็นต์แบบไม่ถึงเจ็ดสิบปลายๆอะไรเงี้ย ผมว่าเจ็ดสิบปลายๆจนถึงเก้าสิบเนี่ย มีโอกาสสูงมากครับ แบบ สี่สิบลงมาห้าสิบลงมาเนี่ยมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะ อืม ปึ๊บ โอ้ ขึ้นไปที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ bigwin ครับ เห็นไหม ดูซิว่าขึ้นไปเท่าไหร่ ไปจบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนี้มี เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก โอเค ชนะทั้งหมด แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท นี่ เมื่อกี้เราเริ่มแค่ ห้าร้อย เองนะ ไปจบที่ แปดพัน นะ คิดดู ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าโปรแกรม Jarvis เนี่ย พิมพ์ แปดเก้า ใต้คลิปผมได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปแปะลิงก์ให้ โอเคไหมอืม สำหรับคนที่สนใจจะเล่นนะครับ สมัครตอนนี้เติม สามร้อย บาท มีโอกาสลุ้นรับเครดิตกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยครับ แล้วเจอกันนะครับ